ทุกโซนเป็นไร สะอึกโอ๊ตถือหน่อยโอ๊ตถือหน่อยมามาเดี๋ยวเขาช่วยน้องเขาช่วยน้อง ชึบชึบชึบ เดี๋ยวต้อง บางทีนะคะเวลาสัตว์สะอึกนะคะเราจะต้องเขย่าเขย่าตัวเขานิดนึงนะคะ หายแล้ว
หายยัง
หายยัง หายแล้ว โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะช่วยซุกซนให้หายจากการสะอึกเรียบร้อยนะคะมาเป็นคลิปของเราดีกว่านี่ชุดเดิมเลยโอ้วันนี้ภารกิจแน่นมากเลยนะคะวันนี้นะคะเขาจะทำการมาลงห้องสัตว์ให้กับเรานะคะก็จะเป็นที่อยู่ของภูเขาแล้วก็ทะเลนะคะซึ่งก็เป็นหนูดัมโบ้ของเบลนั่นเองนะคะจะได้มีพื้นที่ในการวิ่งเล่นหน่อยเพราะตอนนี้คือแบบนักล่าเยอะมากดังนั้นเราต้องมีพื้นที่เขาวิ่งเล่นนะคะก็เลยกะว่าเอ่อทำห้องกระจกเนาะอย่างที่เราบอกตั้งแต่คลิปเตียงใช่ไหมคะว่าจะมีห้องกระจกข้างๆเตียงด้วยเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยแทนโต๊ะนี้เลยค่ะใหญ่ประมาณนี้เลยเห็นไหมใหญ่ไหม อืมถอยรถแล้วนะคะ เตรียมพื้นที่แล้วนะตื่นเต้นอ่ะ นี่ตอนนี้ก็เป็นโครงขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่พี่เขาทำอยู่ เป็นโครงเลย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเนาะยังไม่ ยังไม่ถึงครึ่งนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องมาต่อตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงแบบเย็นๆดึกๆเลยนะคะโอเคเนี่ยเรามาดูอัปเดตเหนื่อย <laughs> เรามาดูอัปเดตกันก่อนดีกว่านะคะว่าวันนี้มันเสร็จประมาณไหนนะคะโครงอย่างข้างบนนี่คือเสร็จหมดแล้วใช่ไหมก็คือโครงเสร็จหมดแล้วถูกปะ
โครงเสร็จแล้วอันเนี้ย
อ่าก็คือโครงเสร็จหมดแล้วโอเค แล้วพรุ่งนี้ก็คือเอากระจกมาลงติดกระจกใช่ไหมทำโครงตรงนี้นะคะแล้วก็ติดกระจกงี้ทั้งวันเลยกลัวกันเลยใช่ไหม กลัวเลยอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเด็กๆดีกว่าแกปิดประตูให้เขาหน่อยเห็นเป็นไงไหวไหม ไหวไหมครับเห็น <laughs> เอาซุกเข้าไปด้วย <laughs> ซุกซนกับคุณเห็น อยู่ด้วยกัน
ไม่รู้อืม โอ้ไม่เห็นเลยว่ะ
กัดกันอยู่สองตัวงับกันแล้วงับกันแล้วงับหางกัน สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่สองกันแล้วนะคะไม่รู้ว่าวันนี้ห้องกระจกของเบลจะเสร็จหรือเปล่าเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะคาดหวังว่าวันนี้จะเสร็จนะคะเพราะตอนนี้เขายังไม่มานะคะกำลังไปซื้อกระจกอยู่นะคะเดี๋ยวก็คงจะมาแล้วแหละอีกสักครึ่งชั่วโมงโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตเรื่อยๆกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ กระจกของเรานี่ห้องกระจกของเราก็เสร็จแล้วเห็นไหม เป็นห้องกระจกแบบนี้เลย โอเคเลยนะคะ นี่เป็นกระจกเลย ใสแจ๋วแหววเลย นี่นะคะเป็นห้องของสัตว์ของเรา คืออันนี้ก็ต้องสารภาพเลยนะคะ ว่าตอนแรกเบลบอกว่าเบลจะถ่ายอัปเดตให้ดูใช่ไหมแต่พอดีว่าเบลมีธุระด่วนนะคะ ก็เลยเออต้องรีบไปนะคะพอกลับมาถึงก็กะว่าเออจะมาอัปเดตอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือพี่เขาทำงานเร็วมากนะคะก็ได้อย่างที่เห็นนะคะ ก็เลยไม่สามารถจะอัปเดตได้แล้วอ่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นว่าห้องของเด็กๆของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาของเข้าไปในห้องของเด็กๆกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ย้ายพอสังเขปแล้วเมื่อกี้จะย้ายดัมโบ้ด้วย แต่ว่าโอ๊ตบอกว่ากรงดัมโบ้ยังค่อนข้างเหม็นอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยย้ายพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวทำความสะอาดกรงก่อน ให้แบบเนี้ยบเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาย้ายทีเดียวนะคะ คราวนี้ก็น่าจะแบบโอเคขึ้นแต่จริงๆไม่น่าจะเป็นไรนะโอ๊ตเพราะว่าเรามีเครื่องกรองอากาศที่ดับกลิ่นได้อยู่แล้ว
ใช่
เนาะเพราะคือมันห้องมันเล็กอะมันน่าจะได้แต่ไม่เป็นไร เอาไว้พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่ายังต้องทำภารกิจอีกหลายภารกิจเลยโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย